Modify Ink สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรีวิวตัว Eco Solvent นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องที่ผ่านการใช้งานมาประมาณสัก สี่ เดือนแล้วนะครับ ก็ยังพิมพ์ออกปกตินะครับ ทุกสี ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของตัว Modify Ink นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับ ซึ่งเราได้แก้ไขจุดด้อยต่างๆนะครับ ที่ทำให้เกิดปัญหาในระหว่างการใช้งานนะครับ ครับ สียังออกปกติ อันนี้ผมจะกดยกเลิกนะครับ ครับ ผมกดยกเลิกเพื่อจะเทสหัวพิมพ์ให้ดูนะครับ ว่ายังออกปกติทุกสีนะครับนี่นะครับ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ปริ้นไป หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า แผ่นนะครับ โดยปริ้นที่ขนาด เอ สาม นะครับ สีไป หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ แผ่นนะครับ แล้วก็ปริ้นอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งหัวพิมพ์ยังออกครบทุกสีนะครับ ด้วยการใช้งานหมึกคุณภาพสูงของ Modify Ink นะครับ สนใจติดต่อซื้อหมึกได้ที่ Modify Ink ทุกสาขานะครับ